ขากนอลอลองขาเย็นเขาเย็นตาเขาเคยอยูดแหบยงไงคิดอุ่นๆตอนนี้ต้องอุ่นๆแวะต้องพันตัวนี่หน้าแกชิปแกชิดแกชิด ดนิ้ว<ง>ล<า>นิ้ว<ง>ยาวหายลงเลยดิโอ้ยไม่เขาบอกว่าสายดต่างเส้นน้ยาวไปไนกดซะกายง่ายโยนละกนมาแล้วเนี่ยฟันจุมแน่เลยนะหนาหนเห็นเหือกแล้วนะหนาาโอ้ เหมือนแม่แล้วน่ะแม่เหมือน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 แม่ไม่เอาเลยว่ะเหมือนแม่ไม่เอาอ่ะลูกแล้วให้เหมือนใครอ่ะเหมือนใครเนี่